เรื่องราวของดิวและเกลลิน ผู้หญิงสองคนที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อรั้งผู้ชายไม่รู้จักพออย่างดอม เพราะเชื่อว่าการมีลูกจะเป็นโซ่ทองคล้องใจ และผูกมัดผู้ชายอย่างดอมไว้ ไม่ให้ทอดทิ้งเธอ เมื่อความรักเจ็ดปีของครอบครัวสุขสันต์ที่ดูราบรื่นสมบูรณ์แบบ ระหว่างดอมและดิวที่มีลูกสาวสุดน่ารักอย่างเดียน่าเป็นโซ่ทองคล้องใจ สร้างสายใยรักให้ทั้งสอง แต่ชีวิตที่ดูราบรื่นมีความสุขก็เริ่มจะสะดุดเมื่อเกวลินเมียลับอีกคนที่ดอมพยายามปกปิดซ่อนไว้ ดันมาอยู่ใกล้กัน เมื่อเกวลินย้ายแก้มยุ้ยลูกสาวของตัวเองมาเรียนที่โรงเรียนเดียวกับลูกของดิว ทำเอาคนกลางอย่างดอมเริ่มไม่สบายใจ เพราะกลัวโลกอีกใบของตัวเองซ่อนไว้จะถูกเปิดเผย ดิวเริ่มมีเซนส์แปลกๆกับดอม รู้สึกถึงความไม่เชื่อใจ รู้สึกเหมือนดอมมีใครแอบซ่อนอยู่ จนกระทั่งดิวได้เห็นหลักฐานบางอย่างที่เกวลินเมียอีกคนที่พยายามจะเปิดเผย ทั้งนาฬิกา ต่างหู ผ้าพันคอ ที่เธอกับเกวลินต่างมีเหมือนกัน นั่นยิ่งทำให้ดิวมั่นใจมากว่า สิ่งที่เธอสงสัยก่อนหน้านี้ว่าดอมนอกใจเธอมันเป็นเรื่องจริง แถมเป็นคนที่เธอรู้จักและยังสนิทสนมกับเพื่อนของลูกอีก เธอเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดจนรู้แล้วว่าที่เกวลินพาแก้มยุ้ยมาเรียนที่โรงเรียนเดียวกับลูกของเธอ และพยายามทำให้แก้มยุ้ยมาสนิทสนมกับเดียน่าก็เพราะเกวลินจงใจต้องการให้เธอรู้ความจริงว่าดอมเป็นพ่อของแก้มยุ้ย เดียน่ามีพ่อคนเดียวกับลูกสาวของเธอ ดิวเริ่มตาสว่างมากขึ้น เธอเจ็บปวดใจเป็นที่สุดเมื่อรู้ว่าดอมนอกใจเธอไปมีผู้หญิงอื่น ดิวเจอความจริงจากหลักฐานทั้งหมดที่เกวลินต้องการให้เธอรับรู้มาตลอด แต่ก็ยังต้องเก็บซ่อนความเจ็บปวดนี้ไว้ เพราะยังมีความหวังว่าดอมจะเปลี่ยนจากผู้ชายเจ้าชู้มาเป็นพ่อที่แสนดี ดิวตัดสินใจคุยกับหมอตั้มที่เป็นจิตแพทย์ของเธอว่าเล่าเรื่องที่เธอมั่นใจจากหลักฐานที่เธอเห็นจากเกวลินที่พยายามจงใจให้เธอรับรู้กับดอมทุกอย่างว่าดอมนอกใจเธอและแอบซุกเมียและลูกเอาไว้อีกคน ดิวคิดว่าดอมเขายังอยากมีลูกชายอีกด้วย และดิวจะมีลูกชายให้ดอมให้ได้ ถึงตอนนั้นครอบครัวดิวจะแข็งแรง จะไม่มีใครทำอะไรเราได้ ดิวจึงตัดสินใจจะเผชิญหน้าพิสูจน์ความจริงให้มันชัดเจนสักที เมื่อถึงวันงานแสดงที่โรงเรียนของเดียน่ากับแก้มยุ้ยในวันนั้นดอมไปที่นั่นและไปหาแก้มยุ้ยและให้สัญญาว่าจะมาชมการแสดงของเธอกับเพื่อนๆในโรงเรียนด้วยระหว่างที่แก้มยุ้ยไปเข้าห้องน้ำดอมก็แอบย่องหนีไปพอแก้มยุ้ยเดินออกมาไม่เจอพ่อของเธอก็ตกใจกรีดร้องลั่นห้องน้ำด้วยความผิดหวังร้องไห้เสียงดังเรียกหาดอมไม่หยุดคุณพ่อคุณพ่ออยู่ไหนจังหวะนั้นดิวก็พาเดียน่าจะไปเข้าห้องน้ำพอดีได้ยินเสียงแก้มยุ้ยวิ่งออกมาเรียกหาพ่อของเธอด้วยหน้าตาตื่นวิตกกังวลเดียน่าเป็นห่วงแก้มยุ้ยเช่นกันแก้มยุ้ยโผล่เข้าไปกอดดิวแบบไม่ทันตั้งตัวดิวตกใจย้อนถามว่าเกิดอะไรขึ้นแก้มยุ้ยกอดดิวไว้ร่ำไห้บอกไปว่าคุณพ่อไปไหนทำไมคุณพ่อทำผิดสัญญาดิวทำทีถามว่าสัญญาอะไรคะแก้มยุ้ยจึงบอกไปว่าคุณพ่อสัญญาว่าจะมาดูแก้มยุ้ยในงานแสดงของโรงเรียนดิวรู้ดังนั้นก็คิดจะทำอะไรบางอย่างเมื่อเกวลินได้เจอกับแก้มยุ้ยจนรู้ว่าดิวกำลังจะเดินไปหาดอมตรงที่นั่งหน้าเวทีเธอจึงต้องรีบเข้าไปหาดอมเช่นกันเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ทำเหมือนบังเอิญว่าเพิ่งรู้จักกันเมื่อดิวเดินมาเจอดอมที่นั่งอยู่ตรงหน้าเวทีดอมตกใจอยู่ไม่น้อยที่เห็นดิวโผล่มาดิวก็แสร้งทำตัวปกติเข้าไปบอกกับดอมไปว่าดิวพร้อมที่จะมีลูกชายให้คุณแล้วค่ะดอมดีใจไหมคะพร้อมกับยื่นเอกสารการตรวจสุขภาพเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าที่ยืนยันว่าเธอสามารถมีลูกกับดอมได้แล้วดอมอึ้งไปทำท่าทีเหมือนดีใจแต่ลึกๆกลับเป็นกังวลมากกว่าจังหวะนั้นเกวลินก็ทำทีเดินเข้ามายิ้มทักทายดอมกับดิวดิวจึงใช้โอกาสนี้แนะนำดอมสามีให้เกวลินได้รู้จักและแสร้งประชดไปว่าดีจังเลยคุณเกลได้รู้จักสามีดิวแล้วดิวอยากรู้จักสามีของเกลบ้างจังเลยค่ะเกลแสร้งยิ้มตอบกลับไปว่าอีกไม่นานหรอกค่ะยังไงคุณดิวได้รู้จักแน่นอนค่ะจากนั้นเกวลินก็เดินไปนั่งข้างๆดอมส่วนดิวก็ตามไปนั่งฝั่งซ้ายของดอมเช่นกันเมียหลวงกับเมียน้อยได้นั่งใกล้สามีคนเดียวกันดอมพยายามเก็บอาการทำตัวปกติทั้งที่ในใจต่างเป็นกังวลมากดิวที่รู้ว่าเกวลินคือเมียอีกคนของดอมก็ไม่วายเย้ยหยันแสดงความรักด้วยการเข้าไปจับมือดอมต่อหน้าต่อตาเมียน้อยขี้ฉาที่แสดงสีหน้าหมั่นไส้ออกมาอย่างเห็นได้ชัดและไม่พอใจเมียหลวงอย่างดิวที่ตั้งใจยั่วโมโหเธอถึงขนาดนี้แบบนี้ก็แปลว่า ดิวคงรู้ความจริงที่เธอจงใจเปิดเผยแล้ว และในคืนนั้นดิวก็ตัดสินใจที่จะมีลูกชายให้กับดอม ดอมที่ทำตัวไม่ถูก ก็พยายามจะทำหน้าที่สามีที่ดีกับเมียรัก เขาเข้าไปประชิดตัวเธอและค่อยๆปลดเสื้อคลุมชุดนอนสุดเซ็กซี่ของเมียรักอย่างช้าๆ ก่อนที่จะเล้าโลมและพาไปสานสัมพันธ์รักต่อที่บนเตียง ระหว่างที่ดอมเข้าไปจูบดิว แต่ดิวกลับนิ่งลังเลอยู่ในใจ จนสุดท้ายดิวก็ทำไม่ได้ เลยขอตัวเดินหนีออกไปจากห้อง ดอมรู้สึกกังวลใจและหงุดหงิดตัวเองอย่างมาก ที่เห็นว่าดิวน่าจะรู้เรื่องของเขาแล้ว ดิวเข้าไปนอนร้องไห้กอดลูกอยู่บนเตียง ในใจปวดร้าวมาก ทุกข์ใจไม่สามารถทำในสิ่งที่หวังเอาไว้ได้ เธอยังไม่พร้อมที่จะมีลูกชายให้เขาด้วยสภาพจิตใจที่ยังคงบอบช้ำ เพราะรับไม่ได้ในสิ่งที่สามีทำกับเธอ วันต่อมาดิวตัดสินใจไปหาแก้มยุ้ยที่โรงเรียนเพื่อต้องการจะพิสูจน์อะไรบางอย่าง ดิวจึงทำทีเปิดรูปในมือถือของเธอให้แก้มยุ้ยดู แก้มยุ้ยตกใจมากที่เห็นรูปพ่อของดอมอยู่ในมือถือของน้าดิว ดิวจึงแซงย้อนถามไปว่านี่พ่อของแก้มยุ้ยเหรอ แก้มยุ้ยตอบออกไปอย่างมั่นใจว่าใช่ค่ะ พ่อของแก้มยุ้ยเอง คุณพ่อเป็นนักบินค่ะ ความจริงจากปากของแก้มยุ้ยยิ่งตอกย้ำความชัดเจนที่ดอมพยายามปกปิดมันไว้ แก้มยุ้ยเป็นลูกของเกวลินที่ดอมไม่ต้องการจะเปิดเผย และไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเกวลิน ทั้งยังไม่ได้เซ็นรับรองบุตรให้กับแก้มยุ้ยด้วย ดิวพยายามเก็บความรู้สึกเจ็บปวดเอาไว้ เดินออกมาด้วยความเสียใจเมื่อรู้ความจริงทุกอย่างสักที แม้เธอจะเจ็บปวดใจมากแค่ไหน แต่ก็ต้องเดินหน้าพร้อมสู้เพื่อลูก เธอตัดสินใจไปเคลียร์ใจกับดอม จนได้รับรู้ความจริงอันแสนเจ็บปวดที่เธอไม่คาดฝัน สุดท้ายดิวตระหนักว่าความรักเจ็ดปีกลายเป็นจุดจบ แม้พยายามทำทุกอย่างเพื่อรั้งผู้ชายไม่รู้จักพออย่างดอม โดยมีลูกเป็นตัวประกัน เพื่อไม่ให้เขาทอดทิ้งเธอ แต่มันก็ไม่เป็นผล ทุกอย่างมันพังทลายลง ความสุขตลอดไปของครอบครัวดิว มันคงไม่มีอยู่จริง ดิวตัดสินใจขอจบความสัมพันธ์กับดอม ด้วยหัวใจที่แตกสลาย และขอใช้ชีวิตอยู่กับเดียน่า ลูกสาวที่รักเธอมากที่สุด จากนี้ไป เธอขอทำทุกอย่างเพื่อลูกให้ดีที่สุดตลอดไปชั่วนิรันดร์ หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ